สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มารู้เรื่องบ้านแบบทุกมุมดีไซน์ทุกมุมความคิดนะครับ แล้วก็ใส่ไอเดียสดใหม่ให้กับบ้านของคุณกับรายการ Living at Home ครับ
ช่วงรอบรู้เรื่องบ้าน
ต้องถูกใจนักท่องเน็ตที่กำลังจะสร้างบ้านแน่ๆค่ะ
ช่วงห้องรับแขก
ตั้งแต่จบวิศวะก็เป็นนักการตลาดมาตลอด แล้วก็เป็นนักการตลาดที่จะดูแลในหลาย ๆ ประเทศในเวลาเดียวกัน
เรามี 3 แบรนด์ คือแบรนด์เจมพีซ by ชูชัย ชูชัยเจมพีซแล้วก็ C2 by ชูชัย
ชิว89 FM
ค่ะ
PK เราถึงสปอร์ตด้วยนะ
นะฮะออฟฟิศก็ต้องดูโรงงานก็ต้องดูร้านใหม่ retail ทั้งหลายต้องดู แล้วมีลูกตัวน้อยๆอีก 3 คน
เรียกได้ว่าแปดสาวนะคะพี่เต้
แบ่งเวลายังไงฮะ
ค่ะ
เราน่าจะเอาผู้ชายเนี่ยมาเดินเครื่องแบบเพชรซึ่งตอนนั้นมัน
ครับ
talk เลย
แทนที่เราจะไปปัญญาอ่อนไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยพาน้องไปออกกำลังกายด้วย
ครับ
โดยหลักเนี่ยเราก็ทำผลิตภัณฑ์เขาเรียก soft furnishing ดีกว่าก็คืออะไรที่เกี่ยวกับผ้าทั้งหมด เช่นหมอนพรม
ลูกค้าสปาส่วนใหญ่เขาจะ book ก่อนนะฮะเขาจะโทรมา book ก่อนเพราะว่า walk in ส่วนใหญ่เนี่ยจะผิดหวังเพราะว่ามันเต็ม
ดูสิว่าสาวสวยอย่างปอเปี๊ยะมานั่งตรงเนี้ยพี่เคยจีบพี่เคยหันไปถามไว้ปอเปี๊ยะสดหรือกรอบจ๊ะไม่มีไม่มีเลย
success มาก
ครับ
แต่ยังไม่มีใครทำคือพี่ชอบทำอะไรที่ ถ้าเราทำอะไรที่มันแตกต่างเนี่ยพี่ว่ามันเกิด
เปิดโล่งด้วยนะครับจัดแสงง่ายเลยเพราะ
ใช่
สามคนจะมีขาวอยู่คนเดียวอีกสองคนก็ทำหน่อย
แกว่าน้องเขาดำเหรอ
ช่วงเยี่ยมบ้าน
สมมติว่าคนมาห้องนอนแล้ว
ค่ะ
อยากจะมาร้องเพลงคาราโอเกะหรือดูหนังก็มาเป็นมุมหนึ่ง
ให้สองคนจะกินข้าวสมมติจะวางแก้ว
ไหนบอกอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะคุยใช่ไหมจะคุยเนี่ยก็ต้องเอื้อมมาหยิบฉันอีกไม่ได้เราก็เลยไปสายตัวนี้มา
เปิด
เลื่อนได้แล้วเข้าใต้พอดี
ที่ภูมิใจเนี่ยนะคือตู้ใส่รองเท้าอันนี้
อันนี้ฮะ
ใช่คือปัญหาคอนโดคือเราจะทำยังไงให้มีที่วางรองเท้าแล้วดูไม่เป็นตู้รองเท้า
จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเพื่อนให้มา
ครับ
แล้วมันมีกลิ่นใบชา
ค่ะ ขออนุญาตดมนะคะ
เวลาดมแล้วมันมี
ใช่
ใบชา
มาหน้าห้องนะคะได้ยินเสียงบรรยากาศอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมคะ
ก็น้ำเนี่ยเป็นการพัฒนาฮวงจุ้ยของบ้านด้วย แต่ว่าในเชิงอารมณ์เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทันที
อันนี้เนี่ยเป็นหนังที่เขาทำให้เหมือนหนังเก่า แล้วมันยิ่งนั่งมันก็ยิ่งมีลาย อย่างแม่บ้านนี่ก็จะบอกคุณมุกคะทำไมมันเก่าเก่า
เหมือนที่เราดูในเหมือนในหนังละครโอ้โห
เฟอร์นิเจอร์
โอ้แล้วนี่มีเหมือนเป็นก้อนอุกกาบาตเลยทุกอย่าง
เป็นคนที่มองโลกได้แคบมากเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นห้องเฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้คืออะไรหนังกระติกหนัง
นี่คือพลาสติก PE ฮะที่เขาไว้สานเก้าอี้ outdoor furniture
ครับ
พอตอนน้องเริ่มจะคลานเดินได้เนี่ยเราก็เริ่มเอาโซฟา มากระจายทำเป็น little gym ส่วนตัวห้องนี้เนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยจะเป็นห้องที่เด็กสนุกมาก
เราจำลองรถเหล็กก็มาสู่รถจริง
ครับ
ที่มันเหมือนกับเหมือนรถจริง
เกดได้แล้วคือความแบบว่าหรูหรา
ใช่
และมีความสงบ
จริงๆไม่ใช่ interior แต่ว่าชอบ
ครับ
ช่วงครบเครื่องเรื่องบ้าน
การวัดค่าแสงโดยคร่าวๆนะคะของไฟดาวไลท์ว่าสมมติว่าลูกค้าต้องการเลือกไฟมากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถเปิดปิดสวิตช์
คริสตัลของสวารอฟสกี้มันเล่นกับไฟเนี่ยคือมันจะเห็นสีสันมันจะมีความโดดเด่นมาก
แล้วก็จากดีไซเนอร์ระดับโลกนะครับฟิลิปสตาร์ครอนอาราดอะไรเนี้ยก็มาอยู่ที่นี่สามารถมาดูได้คือเมื่อก่อนจะเห็นในแคตตาล็อกแต่ในอนาคตเนี่ยสามารถมาดูของจริงได้
เพราะว่าเหมือนว่าเสริมพัฒนาการให้เขาแบบสไลเดอร์ลงมามุดตามที่เขาชอบได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะเป็นโคมที่ไม่ได้ฉายไฟลงมาโดยตรงจากตัวโคมเราเรียกว่าแสงแบบ indirect
นะคะก็ไม่แพงค่ะประมาณล้านต้นๆนะคะกับคุณภาพ
ช่วง Life at Home
มองกระจกครั้งใดอาจจะต้องขัดใจคราบสกปรกทุกทีแบบนี้ไม่ดีแน่และรอยหยดน้ำต่างๆก็มีผลต่อความงามของเนื้อไม้ทั้งสิ้นและสามารถใช้เครื่องขัดพื้นในการปั่นเงาได้พร้อมน้ำยาปัดเงาด้วยน้ำเปล่าและผ้าแห้งครับ